น้องไบร์ทคิดว่าถ้าเรื่องลิงสิงคโปร์นะ
อืม
ถ้ามาเกิดขึ้นกับประเทศนี้ เราจะมีสติอย่างเขาไหม
ใบว่ามันน่ารักมากเลยนะคะหมายถึงพี่เจ้าหน้าที่ผู้หญิงท่านนั้นน่ะ
ฮะ
ที่พยายามจะบอกทางลิงเรานำเสนอได้
มันเป็นคลิป TikTok
คุณไปแบบละมุนละม่อมไงคะ
ถ้าเกิดขึ้นที่สนามบินแห่งหนึ่งในประเทศนี้เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ไหม ระหว่างผมกินไปท่านผู้ชม จินตนาการ
แบบสุภาพ
และสนามบินระดับโลกนะชางงี
เดี๋ยวลิงมันตื่นไงคะ
คือบ้านเราระดมแล้วติดต่อไปเลยกรมอุทยาน
เหมือนที่จับ
ยาสลบมา
<laughs> ใช่ <laughs> ยิงเข้าก้น
กรมอุทยาน
<laughs>
นี่ดู
แล้วมันก็ทำตามคำแนะนำเห็นไหมคะออกประตู
พูดเขาดีๆพูดเขาดีๆ
ไปเลย
เขาบอกให้รู้ว่าพูดกับเขาดีๆก็ได้ อะไรมายิงยาสลบ
โอ้ยหัวเราะเยอะอายเลย <laughs> มันจะไม่มา2ตัว4เมืองไทยคุณผู้ชมบอกมันมาเป็นร้อยแน่
ฮะ
ของเราเป็นลิงหมู่ใช่ไหมคะ ของเขาลิงเดี่ยว
ไม่ถ้ามาเกิดบ้านเราจะเป็นยังไง
ยาสลบมา
ฮะ
ยิงยาสลบลิง
ไม่รู้จินตนาการไม่ได้
หรือว่าลิงบ้านเขามันพูดรู้เรื่องคะ
น้องกำลังพูดถึงอะไรบ้านเราพูดรู้เรื่อง
ลิง <laughs> จะหนาวอีกเมื่อไหร่นั่นสิคะมันไม่หนาวแล้วอะค่ะตอนนี้
แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะคุยแล้ว